โรงเรียน Watsumnakkraw ตั้งอยู่ที่ หมู่ 2 ตำบลตะคร้ำเอน อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา กาญจนบุรีเขต 2 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ปัจจุบันมีนางสาวอัชราพรบัวลังกา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และมีนางสาวกมลวรรณบุญจันทร์ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 27 คน มีนักเรียนทั้งหมด 412 คน จากการออกสำรวจเยี่ยมบ้าน ทำให้ทางโรงเรียนเล็งเห็นถึงปัญหาครอบครัวของนักเรียนทางด้านสภาพเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น ทำให้ผู้บริหารและคณะครูได้ประชุมหารือกัน เพื่อต้องการช่วยเหลือนักเรียนให้ได้มากที่สุด และสร้างอาชีพให้กับนักเรียนในขณะที่กำลังศึกษาอยู่ในโรงเรียน
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
จากพระบรมราโชบายด้านการศึกษา การจัดการเรียนรู้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การอบรมสั่งสอน แต่ยังเป็นการสร้างพื้นฐานทักษะที่จำเป็นสำหรับนักเรียนในการดำรงชีวิต โรงเรียน Watsumnakkraw เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สภาพบริบททั่วไป ผู้ปกครองมีอาชีพรับจ้าง ทำให้บางส่วนมีรายได้ไม่เพียงพอต่อภาระค่าใช้จ่าย เป็นเหตุให้นักเรียนต้องออกจากระบบการศึกษา เพื่อไปช่วยเหลือผู้ปกครองในการประกอบอาชีพ
ในการดำเนินงาน โรงเรียน Watsumnakkraw มีรูปแบบในการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยใช้หลัก PDCA และนวัตกรรมต้นกล้าสำนักคร้อ น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่วิถีหนึ่งนักเรียนหนึ่งอาชีพ ด้วยรูปแบบ SNK Model ก่อให้เกิดการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ ทำให้นักเรียนที่มีความสามารถในด้านการทำอาหาร ได้รับการฝึกฝน อบรม ทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตร ซึ่งเป็นพื้นฐานและต่อยอดให้นักเรียนได้มีอาชีพ มีงานทำ มีรายได้เสริม สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้
ค่ะสำหรับนวัตกรรมของเรานะคะ จะดำเนินการโดยใช้รูปแบบ PDCA เข้ามาช่วยนะคะ ซึ่ง P หมายถึง Plan คือการวางแผนนะคะ โดยเราจะเริ่มตั้งแต่การประชุมจากทุกฝ่าย ร่วมกันวิเคราะห์เพื่อหาจุดแข็งจุดอ่อนเพื่อใช้ ในการวางแผนดำเนินกิจกรรมต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือ D หรือว่า Do คือการปฏิบัติตามแผนหลังจากที่เรามีการวางแผนไปแล้วนะคะ เราก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการในแต่ละฝ่ายนะคะดำเนินงานตามแผนที่เราวางไว้โดยใช้รูปแบบของ SNK Model ซึ่งประกอบไปด้วย S หมายถึง Skill แน่นอนค่ะ คือนักเรียนของเราจะต้องได้รับทักษะต่างๆ จากการทำขนมประกอบไปด้วย ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น ทักษะการเป็นผู้นำ ทักษะการเป็นผู้ตาม และรวมไปถึงทักษะการแก้ปัญหา ต่อมาคือ N หมายถึง Network Network หมายถึงการสร้างเครือข่ายนะคะ โดยเราจะเริ่มตั้งแต่การวางแผนไปจนถึงการขาย สร้างเครือข่ายทั้งในโรงเรียน ชุมชน และทางออนไลน์นะคะ ต่อมาคือ K Knowledge แน่นอนค่ะนักเรียนจะต้องได้รับความรู้ในเรื่องของการทำขนม รวมไปถึงความรู้ทางด้านการขาย และความรู้ทางด้านการแก้ปัญหาต่างๆ การดำเนินการขั้นต่อมาก็คือ C Check หมายถึงการตรวจสอบนะคะ โดยเราจะมีการตรวจสอบหลังจากที่เราดำเนินกิจกรรมไปแล้ว ว่าผลที่ได้นั้นเป็นอย่างไร ต่อมาคือ A Action หมายถึงการปรับปรุงแก้ไข หลังจากที่เรามีการตรวจสอบไปแล้วนะคะ ก็จะนำผลที่ได้จากขั้นต้นเนี่ยมาวางแผนปรับปรุงแก้ไขและพัฒนานวัตกรรมของเราต่อไปค่ะ
จากผลการดำเนินงาน 1. ทำให้นักเรียนมีการวางแผนปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ 2. ทำให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้สภาพปัญหาเพราะได้ลงมือปฏิบัติจริง และ 3. ผู้เรียนสามารถพึ่งพาตนเองได้
ผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมาย 1. ผู้เรียนมีความรู้พื้นฐานในการประกอบอาชีพ 2. มีรายได้ระหว่างเรียน และมีช่องทางในการประกอบอาชีพ 3. ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 4. มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ โดยโรงเรียนได้รับรางวัลศิลปหัตถกรรมในการประกวดแข่งขันทำอาหารคาวหวาน ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศติดต่อกันทุกปี ตลอดจนได้มีการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ได้รับความร่วมมือจากชุมชน และนำไปพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
ไม่เพียงเท่านี้ จากการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา เป็นนวัตกรรม ส่งผลให้โรงเรียนวัดสำนักคร้อสามารถส่งเสริมพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถในด้านการทำอาหาร ได้พัฒนาตนเองให้มีรายได้ มีอาชีพ มีงานทำ สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืน
ด้วยนวัตกรรม ต้นกล้าสำนักคร้อ น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่วิถี หนึ่งนักเรียน หนึ่งอาชีพ ด้วยรูปแบบ SNK Model